เอช ไอ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นเกม เอิมเป็นเกมวาดภาพนะคะ ซึ่งเราก็จะมาเล่นกันอีกแล้ว ตอนแรกก็จะทำละครสั้น ดาบพิฆาตอสูรแต่ว่า ไม่เอาเลยดีกว่า เพราะว่า เมมมันเต็มอะไรอย่างนี้นะคะ เราเล่นแค่ตาเดียวได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวเมมมันเต็มอะค่ะทุกคน โอ้ยคลิปนี้สั้นแน่เลยวะ แต่ยังไงก็ เออขอเตือนไว้ก่อนนะคะ คลิปนี้มีสามนาทีค่ะทุกคน สามนาทีนะคะ คลิปนี้สามนาทีค่ะ แต่ปะทายาก อะไร มันต้องแปลว่าอะไรสักอย่าง ขับรถหรือเปล่าคะทุกคน ขับ รถจับโกจ้าหูใช่จริงด้วยทุกคนทายถูกหมดเลยนะคะทุกคน ปรบมือทุกคนหน่อยเร็วเก่งมากๆ มีคนชื่อแปลกประหลาดจริงๆ เอออะไรอ่ะ มันเหมือนคนนะ อืม หรือว่ามันเป็น กาแฟคะ เอ้ยกาแฟจริงด้วยอู้ ตอบถูกคนที่สองเลยค่ะท่านผู้ชม coffee ด้วยเหมือนกันเขียน coffee จ้ะ coffee ง่ายง่ายอู้ coffee จ้ะ coffee กาแฟ ทุกคนตอบกาแฟกัน ใครไม่เคยเห็นกาแฟเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู มาดีกว่าไม่ขึ้นภาพให้ดูดีกว่าเดี๋ยวทีมงานตัดต่อเขาเออจะขี้เกียจเกินไงเออ อะไรอ่ะ เสาไฟฟ้าเหรอ เสาไฟฟ้า อะไร อะไรอ่ะ อ๋อ โก ก็ ขออภัยด้วยนะคะที่ลงคลิปแค่นี้ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ ขอเปลี่ยนโปรไฟล์แป๊บนึงนะคะ ทุกคนค่ะ คือเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ ที่จะได้มาแค่ลงคลิปแค่เนี้ย เราไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ คือมันต้องลงแค่นี้จริงๆนะคะ ก็ทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะคะ ก็เออสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้โห น้อยมากเลย เพราะว่าเมมมันเต็มต้องรถไฟนะคะ